โหรรัตนโกสินทร์พยากรณ์ดวงชะตา สิบสอง ลัคนาราศี เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ น้ำฝนหรือน้ำตา มิถุนา สองห้าหกหก กลางปีทีไร มักจะมีเรื่องให้เจ็บลึกกลางใจเสมอ ดาวเสาร์เจ็ด และดาวศุกร์หก กำลังจะโคจรวิปริตโปรโมชั่นใกล้แล้ว ที่จะสิ้นสุดทางเพื่อน รักไปช้ำไป มีแต่เรื่องให้เจ็บใจทุกที ดวงเมืองและดวงโลก การเคลื่อนไหวใต้ดินรุนแรง แผ่นดินไหว ไฟไหม้ ภูเขาไฟระเบิด เกิดเหตุสูญเสียกับเด็ก สนามกีฬา สถานบันเทิง การเมืองแตกแยก สภาปั่นป่วน การเงินและการลงทุนมีปัญหาอย่างหนัก พยากรณ์ดวงชะตา สิบสอง ลัคนาราศี เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีเมษ ที่เห็นนิ่งๆเงียบๆ ไม่ได้โลกส่วนตัวสูง แค่ร่างกายอ่อนแอ แถมคนดูแลก็ไม่มี ชีวิตมันสั้น ไม่อยากเครียด ก็อยากโกรธใครนาน ตัดความรำคาญไปก่อน แล้วรีบไปหาเงินต่อ บ่นว่าอยากรวยแบบเงียบๆ ตอนนี้ชีวิตเงียบแล้ว ก็เหลือแต่รวย จัดเอกสารบนโต๊ะทำงานให้สะอาด เงินอยู่ตรงนั้น ราศีพฤษภ ชีวิตจะดีขึ้นร้อยเท่า เมื่อไม่มีใครรู้ว่าอะไรเกี่ยวข้องกับเรา และชีวิตจะดีขึ้นเป็นพันเท่า เมื่อไม่ต้องไปรับรู้เรื่องของคนอื่น ชีวิตก็เหมือนกล้องถ่ายรูป การเฉพาะที่สำคัญ แล้วเราจะได้ภาพที่สมบูรณ์ ทำบุญไถ่ชีวิต สุขภาพร่างกายจะแข็งแรง ราศีเมถุน เป็นคนรวยเกือบทุกคน เมื่อวานก็เกือบ วันนี้ก็เกือบอีก หาเงินไปด้วย เที่ยวไปด้วย ใช้หนี้ไปด้วย จะไปรวยได้ยังไง หมุนเงินต่อไป วงเดียวที่ชอบ คือวงเงินไม่จำกัด ทำบุญบ่อยๆ สวดมนต์ไหว้พระ ช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก จะมีโอกาสได้เจรจาโครงการสำคัญ ราศีกรกฎ คนดวงดีสวนกระแส อะไรที่แย่สามารถแก้ไขได้หมด เวลาจะหงุดหงิดอารมณ์เสีย อย่าเพิ่งไปอาละวาดฟาดงวงฟาดงางใส่ใคร ลองหาอะไรอร่อยๆ กินดูก่อน บางทีอาจจะแค่โมโหหิว ทำบุญลงศพ ที่หนักจะได้เป็นเบา ราศีสิงห์ รักเป็นกริยา แต่อกหักเป็นกรรม คนโดนเทไม่มีใครโอเคหรอกนะ เศร้าไม่ไหว เกิดเป็นหอยขม ขนาดอยู่ในตมยังมีคนไปงุม สวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญทำทาน จะพบหนทางแห่งความสุข ราศีกัน อย่าไปฟังคนพูดว่าอายุเท่านั้นเท่านี้ ต้องมีบ้านต้องมีรถ ทุกวันนี้แค่เก็บตังค์ซื้อทุเรียนกินสักลูก ก็เหนื่อยแล้ว หมอบอกว่าเวลาเครียด ให้ดูอะไรที่มันโล่งๆ แล้วจะหาย เลยหยิบกระเป๋าเงินมาดู เครียดหนักกว่าเดิม ไม่อยากป่วยต้องปล่อยวาง ใครดีก็คบ ใครทรยศก็ตัดทิ้ง พาพ่อแม่คนแก่คนเฒ่า ไปกินอาหารดีๆ ชีวิตไม่ขาดแคลน ราศีตุล อยู่ให้เป็นแล้วจะเห็นความสุข ที่ผ่านมาถ้าเผลอไปทำให้แฟนใครหวั่นไหว ก็ขอโทษด้วย ผิดเองแหละที่เกิดมาสวย เดือนนี้ทำตัวให้ยุ่งไว้ ถามว่ายุ่งแค่ไหนถึงจะดี คำตอบคือยุ่งจนไม่มีเวลาไปยุ่งเรื่องชาวบ้านนั่นแหละ คือกำลังดี ระวังบริวารเป็นพิษ เดือนนี้อย่าโลภมาก อย่าเชื่อคนง่าย การลงทุนมีความเสี่ยง ราศีพฤศจิก ชีวิตมันเศร้า ไม่ปวดเมื่อยเนื้อตัว ไม่ปวดหัวปวดหลัง ก็ผมร่วง ถ้าเป็นโสดก็ตั้งใจทำมาหากิน เพราะชีวิตที่ขาดแฟน ไม่แล้งแค้นเท่าชีวิตขาดตังค์ เมืองนอกไม่ไหวก็ไปทัวร์ไหว้พระเก้าวัด หน้าฝนนี่แหละ จะเจอคนใจดีมากางร่มให้ ราศีธนู เป็นคนเก่ง กินเก่ง นอนเก่ง แถมยังใช้เงินเก่งอีกด้วย แค่กินกับนอนก็ยุ่งอยู่แล้ว จะเอาเวลาที่ไหนไปออกกำลังกาย บ้าบอ ถ้ากินแล้วหายเครียด ก็กินไปเถอะ บุญช่วยเหลือสัตว์พิการ สุขภาพได้แข็งแรง เดินทางปลอดภัย ราศีมังกร สายตาของใครบ้าง ที่ส่งผลต่อการเต้นของหัวใจ ถ้าความรักคือการเรียนรู้ ความเจ้าชู้คือการเรียนพิเศษ โตแล้วอย่าเรียนเยอะ มันเปลืองตังค์ จริงๆแล้วก็พอมีเงินเก็บแหละ เก็บไว้ในใจ พูดตัวเลขไม่ได้ อายเขา คำว่าแก่พูดเบาๆก็จุก อย่าแงะกระปุกโดยไม่จำเป็น ประหยัดเพื่ออนาคต ราศีกุมต้องเหนื่อยต่อ ดาวเสาร์เจ็ดทับลัคนา หนักแล้ว พอดาววิปริตหนักกว่า ลุ้นกลิ่นความเจริญจนแทบไม่ได้หลับได้นอน หน้าตาเหมือนซอมบี้ ผสมหมีแพนด้าเข้าทุกวัน บุญก็ต้องทำ กรรมก็ต้องใช้ จุดธูปเทียนแล้วเติมน้ำมันตะเกียงไหว้พระบ่อยๆ สะสมบุญไว้ จะได้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง ราศีมีน เหมือนอยู่เพื่อท้าทายตัวเองว่าจะอดทนได้นานแค่ไหน ผ่านมาแล้วครึ่งปี ชีวิตเห็นมีอะไรดี แถมหนี้เยอะกว่าเดิม บอคอแตกกับชีวิตบ้างก็ได้ ไม่ต้องทำเป็นเก่งตลอดเวลาหรอก มันเหนื่อย มีโอกาสทำทานให้ข้าวหมาแมวกิน เพราะให้คนกินแล้วมันกัด ทำอะไรก็ผิดไปหมด ถูกอยู่อย่างเดียว คือการถูกด่า